ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 ลูกยิงสุดแจ่มของเนย์ม่าร์ประจำปี 2015 อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมเอื้อมไปกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ 10 มาถึงโยนยาวเข้ามาเขตโทษเนย์ม่าร์วิ่งโลดไปรับด้วยซ้ายแล้วซัดหายด้วยขวาไปเลยฮะ ดูภาพช้าอีกครั้งโยนบอลมาหน้าประตูเนย์ม่าร์วิ่งลอดมารับจับบอลก่อนซัดลอดขาผ่าดากถากเข้าไปซะ อันดับที่ 9 อยู่ทางกราบขวาหักหลบแล้วโยนข้ามฟากมาเนย์ม่าร์ตั้งท่าแปรเต็มตีนบอลไม่มีดิ้นไม่มีสนครับดูครับก่อนออกจากบ้านนี่นัดกันมาอย่างดีบอกข้าอยู่นี่จะเปิดบอลให้เองไปที่นั่นขอเชิญท่านไปรอยิงได้เลย อันดับที่ 8 กลับตัวมาทะลุช่องให้เนย์ม่าร์แกวิ่งแข่งไปแย่งบอลก่อนเบี่ยงขวาแล้วยิงไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นฮะดูอีกทีครับพี่เหยินแกอัญเชิญถวายพานให้น้องเนแกวิ่งสุดใจมายิงใส่ตราหมีซะเป็นอนุบาลหมีน้อยหอยขมไปซะ อันดับที่ 7 เริ่มมาทะลุช่องแถมแหกดากหลอกไปหนึ่งบอลไปถึงเนย์ม่าร์เข้าเตรียมซัดแต่ปัดหลบแล้วค่อยจบสกอร์พาพี่โกด่าพ่อหงายหลังยืนงงเป็นไอ้งั่งกันหมดเลยฮะ นี่ครับส่งบอลทะลุทะลวงล่วงไปถึงเนย์ม่าร์แกจะยิงแต่ไม่ยิงกลิ้งหลบมาอีกทางวางยาให้ตายใจแล้วยิงใส่แบบเลือดเย็นสุดๆตัก อันดับที่ 6 มาถึงไหลบอลให้เมสซี่ไม่มีรอช้าโยนคือให้เนย์ม่าร์ซัดแสกหน้าเข้าไปอย่างสวยงามครับดูทีมเวิร์กให้หยอดให้พอดีแปะไม่ขาดไม่เกินตกลงลงตีน้องเนพอดิบพอดียิงทีดีไม่โดนหน้าโกฮะเกือบดั้งหักแล้วพี่ อันดับที่ 5 ส่งให้เนย์ม่าร์แกทะลุมาหักหลบตีนไปหนึ่งและตะบึงยิงเสาแรกกองหลังหน้าแหกกัน4 คนเลยฮะทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยดูภาพท่ากันอีกทีครับไหลเบาๆไปเข้าตีเนย์ม่าร์แกโยกหลบนิดเดียวและยิงเบียดเสาเข้าไปอย่างงดงามครับ อันดับที่ 4 จังหวะฟรีคิกย่องมาซัดอัดบอลข้ามกำแพงทะแยงเสียบสามเหลี่ยมโกเจียมตัวมัวแต่ยืนมองเลยฮะดูครับซัดด้วยขวาบอลเลี้ยวหมุนติ้วค่อยๆปลิวเลี้ยวประชิดเสาเข้าไปใครรับได้ก็โคตรเทวดามาเกิดแล้วอันดับที่ 3 โยนข้ามมาจากดอนเมืองเนม่าชำเลืองตามองแล้วลองยื่นขาวอลเล่เต็มเท้าโกพุ่งเข้ามารับกระจับไว้ไม่อยู่ครับดูภาพช้าครับโยนแม่นดังจับวางแล้วเนม่านี่วิ่งนำทางมาซัดแบบไม่ต้องจับปรับแต่งอะไรทั้งนั้นนะธรรมชาติเน้นๆอันดับที่ 2 ก้าวเข้ามาซัดลอยข้ามกำแพงทะแยงเข้าสามเหลี่ยมอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหภาพยังดูโคตรไวเลยโกจะรับได้ไงวะดูช้าๆชัดๆอีกทีฮะท่ายิงกระแดกขาดบอลลอยในอากาศหมุนติ้วค่อยๆนำลิ้วเข้าสามเหลี่ยมเฉียดมือโกไม่ถึง3 เซนอันดับที่ 1 จังหวะน้องเนโชเหนือตักบอลข้ามหัวแล้วหมุนตัวมายิงแล้ววิ่งไปดีใจแล้วบอกข้านี่ไงอนาคตบัลลงดอร์ต้องบอกว่านักเตะคนนี้คืออนาคตของเมสซี่คนต่อไปจากผลงานยิงกระจายในปีที่ผ่านมาต้องดูกันยาวๆล่ะครับว่าจะสามารถรักษาระดับนี้ต่อไปได้หรือไม่สำหรับเขาคนนี้เนย์ม่าร์ และนี่คือขอบสนาม Top 10 ชอบใจลูกไหนอย่าลืมเม้นบอกกันไว้ด้วยนะครับ สนับสนุนโดยแอปพลิเคชันรายงานผลบอลสดซุปเปอร์สกอร์แอปดีๆที่คู่ควรกับมือถือคุณรออะไรล่ะครับโหลดสิครับแล้วคุณจะติดใจและกลับมาพบกับขอบสนาม Top 10 ได้ทุกวันเวลา 11 โมงตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับผมจัดให้แน่
No, can't stop me now, no. CP, we back around, yo. Now let it go, go จะเต็มเลยอ่ะ Let's get the model hustling, I have it now, but now the time's right. ลงเลยในแสงสีใน limelight ผู้ใหญ่บอก calm down.